หนึ่ง วิธีการดาวน์โหลดและติดตั้ง เริ่มจากเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา เช่น Google Chrome เข้าเว็บ กูเกิล ดอท คอม จากนั้นให้พิมพ์ค้นหาคำว่า Zoom จะปรากฏเว็บไซต์ของ Zoom หรือดับเบิลคลิกตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิป ให้เลือกดาวน์โหลด จะเป็นหน้า Download Center และคลิกดาวน์โหลดอีกครั้ง สังเกตสถานะดาวน์โหลดด้านซ้ายล่างของจอ เมื่อดาวน์โหลดสำเร็จ ให้ค้นหาไฟล์ที่ดาวน์โหลด และดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้ง เมื่อติดตั้งสำเร็จ หน้าต่างโปรแกรม Zoom จะปรากฏขึ้น สอง วิธีการเข้าร่วมประชุม เริ่มจากเปิดข้อมูลการนัดหมายที่ได้รับแจ้งทางไลน์ ดับเบิลคลิกลิงก์ที่ได้รับแจ้ง ดับเบิลคลิก Launch Meeting เพื่อเปิดโปรแกรม Zoom รอผู้ดูแลการประชุมกดรับท่านเข้าร่วมประชุม หรืออีกวิธีหนึ่ง เปิดโปรแกรม Zoom ขึ้นมา คลิก Join Meeting นำ Meeting ไอ ดี ที่ได้รับมาใส่ในช่อง Meeting ไอ ดี ตั้งชื่อของท่านในช่อง Your Name เสร็จแล้วคลิก Join เพื่อเข้าร่วมประชุม จากนั้นกรอกพาสโค้ดตามที่ได้รับแจ้ง คลิก Join Meeting รอผู้ดูแลการประชุมกดรับท่านเข้าร่วมประชุม สาม การใช้งานและแชร์สไลด์ระหว่างการประชุม เมื่อผู้ดูแลกดรับท่านเข้าร่วมประชุม จะปรากฏรายชื่อผู้เข้าร่วมประชุมท่านอื่นที่ด้านขวาของจอ หรือคลิก Participant เพื่อซ่อนหรือแสดงรายชื่อผู้เข้าร่วมประชุม คลิกรูปไมโครโฟนทางด้านซ้ายล่างของจอเพื่อปิดและเปิดเสียงของท่าน เมื่อท่านปิดเสียงอยู่จะแสดงสัญลักษณ์รูปไมโครโฟนสีแดง และวิธีการปิดกล้องวิดีโอของท่านให้คลิกที่สัญลักษณ์รูปกล้องข้างไมโครโฟน ระหว่างการประชุมท่านสามารถพิมพ์สนทนาเป็นตัวอักษรกับผู้ร่วมประชุมท่านอื่นได้ โดยคลิกที่เมนูแชทจะมีช่องให้ท่านพิมพ์ข้อความและกด Enter เพื่อส่งข้อความ วิธีการแชร์สไลด์หรือเอกสารให้ผู้ประชุมท่านอื่นเห็น คลิกที่เมนู Share Screen เมื่อแชร์สำเร็จจะสังเกตได้ว่ามีเมนูต่างๆแสดงขึ้นอยู่ด้านบนของจอ ท่านสามารถแก้ไขเอกสารหรือเปลี่ยนหน้าโดยที่ผู้เข้าร่วมอื่นๆจะเห็นหน้าจอเดียวกับท่าน ให้ท่านคลิกที่ปุ่ม Stop สีแดงด้านบนเพื่อสิ้นสุดการแชร์ การบันทึกการประชุมผู้สร้างห้องประชุมหรือ host จะสามารถบันทึกได้เท่านั้น เมื่อคลิกที่เมนู Record จะสังเกตได้ว่าที่มุมซ้ายบนของจอมีสถานะการบันทึกปรากฏขึ้น เมื่อประชุมเสร็จโปรแกรมจะสอบถามว่าท่านต้องการบันทึกไฟล์การประชุมไว้ที่ใด ระหว่างการประชุมท่านสามารถส่งสัญญาณ Raise Hand เพื่อขออนุญาตพูดได้ และคลิก End เมื่อจบการประชุม